มาดูหัวข้อของวันนี้นะครับ เป็นเรื่องของกำลังหรือ power ก่อนที่จะมาดูในหัวข้อของ power ก่อน มาดูการทบทวนกับ เนื้อหาเรื่องงานก่อน ในนิยามของงานนะครับ เหมือนเดิมจะต้องใช้ความสัมพันธ์ก็คือ F กับ S ซึ่งมีความสัมพันธ์ว่าตัว F กับ S จะต้องอยู่ในลักษณะที่เป็นการขนานเท่านั้น ถึงจะเอามาคิดค่าของกำลังได้ จากนั้นส่วนของ power หรือกำลังเกิดจากอะไรนะครับ เกิดจากการเอางานที่ทำมาเทียบกับ 1 หน่วยเวลา เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าเอางานที่ทำมาเทียบกับเวลา นั่นหมายความว่าสมการของ P หรือ power นะครับ จะเกิดจาก W หารด้วยสมการที่เป็นตัว T นั่นเอง ซึ่งตัวที่เป็นความสัมพันธ์ของเรื่องงานนะครับ ก็คือใช้ตัวนี้ F คูณ S เราเอา F กับ T แล้วจับคู่สมการใหม่นะครับ ที่เป็นรูปนี้ มันก็คือจะออกเป็นความสัมพันธ์ของความเร็ว v นั่นเอง ดังนั้นในสูตรของงานก็เลยกลายเป็นสมการก็คือ F คูณ V นะครับ ซึ่งถ้าเราเขียนเป็นหน่วยของ power นะครับ ก็ P เกิดจากงานใช้หน่วยจูลนะครับ เทียบกับเวลาก็คือใช้วินาที ความสัมพันธ์ของ power ก็เลยจะมีค่าเป็นจูลต่อวินาที หรือเราจะเรียกหลักการตัวนี้ว่าเกิดเป็น วัตต์นั่นเองนะครับ หลักการในการจำค่าของ power หรือกำลังในทางฟิสิกส์จำง่ายๆนะครับ จำไว้ว่าตัวนี้คือกำลัง กำลังมีหน่วยเป็นอะไร กำลังมีหน่วยเป็นวัตต์ หรือเราอาจจะบอกว่า กำลัง เป็น วัตต์ แต่วัตต์เวลาเขียนเขียนต่อเต่านะครับ ไม่ใช่วัตต์ดอเด็ก อันนี้คือหลักการของ power จากนั้นวันนี้จะมาดูในแบบฝึกหัดบ้างนะครับ เพราะว่าเราใช้สมการของงานเสร็จแล้วนะครับ แบบฝึกหัดในวันนี้จะเกี่ยวข้องกับค่าของ power ทั้งหมดเลยนะครับ ความสัมพันธ์ในข้อนี้ครับ พออ่านนิยามมาปั๊บ บอกว่า ออกแรงในแนวระดับคำว่าออกแรงในแนวระดับก็แสดงว่ามันคือ F แบบนี้ ซึ่ง F ในแนวระดับเราเรียกว่า F ของแกน x กระทำกับมวล 1 กิโลกรัม เคลื่อนที่ไปตามแนวราบ2นะครับ 2 เมตร จากนั้นยกขึ้นสูงในแนวดิ่งมีความสูงเท่ากับ 1 เมตร โจทย์อยากรู้ว่างานมีค่าเป็นเท่าไหร่ ถ้าเขียนลักษณะของเงื่อนไขในการเคลื่อนที่นะครับ เราจะต้องดูที่แกน 2 แกนก่อน แกนที่ 1 คือแกน x ครับ อันนี้คือวัตถุก้อนหนึ่ง ที่มีมวลเท่ากับ 1 กิโลกรัม จากนั้นในหลักการครับ ถ้าวัตถุมีมวล 1 กิโลกรัม จะต้องมีน้ำหนักก่อน น้ำหนักตัวนี้คือ mg ครับ แรงที่เกิดขึ้นเราเรียกว่าแรงปฏิกิริยาตั้งฉากหรือแรง N จะมีแรง N ในตรงนี้ การออกแรงนะครับในแนวระดับคือเส้นตัวนี้นะครับ อันนี้คือ F ที่กระทำ ซึ่ง F ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ 3 นิวตัน เราเอา 3 นิวตันเนี่ยไปดันกับวัตถุนะครับ พอเอา 3 นิวตันดันกับวัตถุสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตัวที่เป็นวัตถุก้อนนี้ครับ มันต้องขยับ อันนี้คือหลักการของมันครับ จากนั้นระยะทางที่เกิดการขยับได้ หรือมีการเลื่อนตำแหน่งมาเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 2 เมตร ตัว F กับ2นะครับอยู่ในแนวเดียวกัน แสดงว่าจะเกิดงานในช่วงที่ 1 งานที่เกิดในช่วงที่ 1 หมายความว่าก็คืองานที่เกิดจากแกน x ดังนั้นตัวที่เป็นงานของตัวนี้ เราก็เลยเอาสมการของ F มาคูณด้วย s หรือได้คำตอบเป็น F ก็คือ 3 นะครับ คูณด้วย s ก็คือเคลื่อนที่ 2 เมตร งานในช่วงที่1นะครับที่เกิดจากในแกน x ก็เลยจะมีค่าเท่ากับ 6 จูล อันนี้คืองานที่เกิดจากกระบวนการแรก ถัดมาครับ โจทย์บอกว่า พอลากมาที่ระยะ1นะครับทำการยกครับ ยกขึ้นในแนวดิ่ง ซึ่งโต๊ะมีความสูงเท่ากับ 1 เมตร อันนี้คือตัวโต๊ะครับ มีความสูงเท่ากับ 1 เมตร การยกวัตถุขึ้นต้องใช้แรงนะครับ ซึ่งแรงที่เกิดขึ้นก็คือแรง F ตัวนี้ครับ เรายกมันขึ้นมา ถ้าวัตถุมีมวลนะครับ จะต้องมีน้ำหนักก็คือ mg ดังนั้น F ที่เราจะต้องใช้ เราก็ต้องเอา m มาคูณครับ m ในข้อนี้จะมีค่าเท่ากับ 1 กิโลกรัมคูณ g คือ 10 เพราะฉะนั้นสมการของ F ที่เกิดขึ้นก็คือจะมีค่าเป็น 10 นิวตัน และนิยามของงานเหมือนเดิมครับ ก็คือ F ขึ้นวัตถุขึ้นเหมือนเดิม ดังนั้นงานที่เกิดขึ้นในข้อนี้จะเป็นงานของแกน y งานของแกน y เราจะเอาสมการก็คือ F ตั้งคูณด้วยความสูง h F จะมีค่าเป็น 10 นิวตัน คูณกับความสูงของโต๊ะนะครับ จะมีค่าเท่ากับ 1 ดังนั้นงานที่เป็นสมการของแกน y ก็คือจะมีค่าเท่ากับ 10 จูล โจทย์อยากรู้ว่างานทั้งหมดจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ เราก็เลยเอางานตัวนี้มาใช้นะครับ บวกกับงาน 1 ตัวของแกน y เพราะฉะนั้นในข้อที่ 9 นะครับ งานทั้งหมดที่ได้จะกลายเป็น wx นะครับ บวกด้วยค่าของงานของแกน y นะครับ ก็คือจะมีค่าเท่ากับ 6 จูล บวกกับ 10 นะครับคำตอบเลยมีค่าเท่ากับ 10 จูลนั่นเองนะครับ อันนี้คือคำตอบในข้อที่ 9มาดูข้อถัดมาครับ ดูข้อที่ 10 ข้อ 10 บอกว่าเด็กคนหนึ่งมีมวลเท่ากับ 40 กิโลกรัม ต้องการเดินขึ้นบันไดนะครับ จนไปถึงจุด A A อยู่ด้านบนนะครับ อันนี้จุดข้างบน อยากรู้ว่าจะต้องทำงานเป็นเท่าไหร่ หลักการในการคิดครับ การเดินขึ้นก็คือการแบกน้ำหนักตัวของตัวเองขึ้นไป ถ้าเรามีน้ำหนักเยอะ นั่นหมายความว่างานที่เกิดขึ้นก็ต้องใช้ mg ก็ต้องเยอะตามไปด้วย จากนิยามตัวเดิมนะครับ วัตถุมีมวล m จะต้องมีน้ำหนักก็คือค่าของ mg การออกแรงขึ้นไปนะครับ ก็ต้องใช้แรง F เหมือนเดิม ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า F ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะต้องเอามาคูณกับเส้นนี้ครับ เพราะว่านิยามของงานก็คือจะต้องใช้ในการขนานเท่านั้น F ขนานกับอะไร ขนานกับ 5 แล้ว F มีค่าเป็นเท่าไหร่ก็คือ mg ครับ ดังนั้น F ที่เกิดขึ้นเราก็ต้องเอาค่าของ m ก็คือ 40 คูณด้วย g ครับ ความเร่งโน้มถ่วงก็คือ 10 จะได้เท่ากับ 40 คูณ 10 ก็คือ 400 นิวตัน ดังนั้นงานที่เด็กคนนี้ทำนะครับ เราก็เอา F คูณด้วยอะไรครับ คูณด้วยความสูง h หรือถ้าหาคำตอบลงมาครับ ก็จะมีค่าเป็น 400 คูณด้วยความสูงก็คือ 5 เมตร ก็จะมีค่าเท่ากับ 5 เติม0เข้าไปอีก 2 ตัวครับคำตอบก็คือจะมีค่าเป็น 2,000 จูลนั่นเอง อันนี้คือคำตอบของข้อนี้นะครับ มาดูข้อถัดไปนะครับ ดูข้อที่ 11 ข้อที่ 11 เนี่ยเกี่ยวข้องกับพลังงานจลน์แล้วนะครับ ก่อนที่จะมาดูค่าหลักการของพลังงานจลน์ให้ไปดูทฤษฎีก่อนนิดหนึ่ง ในหัวข้อเรื่องของพลังงานนะครับ ในภาษาอังกฤษก็คือใช้คำว่า energy ดังนั้นในตัวย่อของค่าพลังงานเนี่ยเราจะใช้ตัวย่อหลักๆก็คือตัว E ซึ่งพลังงานเนี่ยมีหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานความร้อนพลังงานแสง แต่ถ้าเป็นหัวข้อในตอนของม.2 นะครับ เราจะเน้นพลังงานหลักในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกลศาสตร์ว่ามี 2 ตัวนะครับ พลังงานที่เกี่ยวข้องกับกลศาสตร์จะมี 2 อย่างครับ จะมีพลังงานศักย์กับมีพลังงานจลน์ ในศัพท์ทางภาษาอังกฤษนะครับ พลังงานศักย์เราใช้คำว่า potential นะครับ และก็ค่าของพลังงานจลน์เราใช้คำว่า kinetic ดังนั้นตัวย่อที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเขียนตัวย่อว่า2ตัวนะครับ พลังงานคือตัว E ครับ ถ้าเป็น E ที่เป็นค่าของพลังงานศักย์เราจะเขียนว่าเป็น EP ส่วนพลังงานจลน์นะครับ ตัวย่อตัวนี้ใช้ตัว K ดังนั้น E ที่เกิดขึ้นเราจะเขียนด้วยค่าของ EK นั่นเองนะครับ หมายความว่าพลังงานในทางฟิสิกส์ในหัวข้อนี้นะครับมี2เรื่องนะครับ ก็คือมีค่าของ EP กับค่าของ EK จากนั้น ตัวที่เกี่ยวข้องกับพลังงานศักย์นะครับ จะสามารถแยกออกเป็น2ตัวครับ ก็คือตัวที่เป็นพลังงานศักย์โน้มถ่วง แล้วก็ตัวที่เกี่ยวข้องกับพลังงานศักย์ยืดหยุ่น พลังงานศักย์โน้มถ่วงนะครับ เราจะใช้สูตรก็คือเป็นค่าของ mgs ส่วนพลังงานศักย์ยืดหยุ่นนะครับ ใช้สมการหลักๆ ก็คือเศษ1ส่วน2 kx กำลัง2นะครับ อันนี้ต้องจำสูตรไปก่อน เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทีหลังนะครับ พลังงานจลน์ครับ ใช้ตัวย่อคือ ek ek มีสมการว่าเศษ1ส่วน2 mv กำลัง2ถ้าเป็นเทคนิคในการจำนะครับจำแบบง่ายๆ ให้เราจำที่พลังงานศักย์ก่อน อะไรก็ตามครับที่เกี่ยวข้องกับพลังงานศักย์ให้เราจำว่ามันจะต้องมีความสูง หรือให้เข้าใจว่าถ้ามีสูงก็ต้องมีศักย์หรือเรียกว่าสูงศักย์ก็ได้ครับ กรณีของการเกิดพลังงานศักย์เช่น วัตถุตกจากที่สูงครับ ตกมาจากที่สูงจากความสูงจะไม่มีความสูงอีก เพราะฉะนั้นถ้ามันลงมาข้างล่าง เราจะเรียกกันว่าไม่มีความสูงก็คือต่ำตกมาข้างล่างมีความเร็วในการตก ดังนั้นความเร็วที่เกิดจากการตกมีค่าต่ำลงมา เราจะเรียกว่าต่ำจลน์ ต่ำจลน์แต่เวลาเขียนจลน์ในทางฟิสิกส์เป็นจลน์ลอลิงนะครับนอนหนูการัน หรือสูงศักย์ต่ำจลน์ แล้วถ้ามันมีการไปชนกับสปริงอีก ให้จำว่าย่นสปริงนะครับ สูงศักย์ต่ำจลน์ย่นสปริงนะครับ จำแบบนี้ สูงศักต่ำจนย่นสปริง อันนี้คือเป็นเทคนิคในการจำนะครับ แล้วก็ค่อยไปจำสูตรเอาทีหลังก็ได้ อีกครั้งหนึ่งนะครับ สูงศักต่ำจน แล้วก็ย่นสปริง มีหลักการของพลังงานแค่นี้ ที่เหลือก็คือต้องจำสูตรก่อน พลังงานศักย์ใช้สูตร mgh นะครับ พลังงานศักย์ที่เกี่ยวข้องกับการยืดหยุ่นใช้สูตรเศษ1ส่วน2 kx กำลัง2และพลังงานที่มีความเร็วเราเรียกว่าพลังงานจลน์นะครับ หรือใช้เศษ1ส่วน2 mv กำลัง2นะครับ อันนี้คือในหัวข้อของพลังงาน นอกจากนั้นแล้วครับ พลังงานเนี่ยเราจะใช้รูปแบบในการเปลี่ยนครับ พลังงานในจุดจุดหนึ่งมันสามารถเปลี่ยนไปเป็นพลังงานอีกอย่างหนึ่งได้เหมือนกัน เราจะเรียกหลักการตรงนี้ว่ากฎของการอนุรักษ์พลังงาน พลังงานที่มีความเร็วคือพลังงานจลน์ พลังงานที่มีความสูงคือพลังงานศักย์ พลังงานที่มีการยืดหรือหดเรียกว่าศักย์ยืดหยุ่นนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอะไรครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าตัวนี้มีความสูงของวัตถุก้อนหนึ่งผูกมัดกับเชือกเอาไว้ ถ้าเราตัดเชือกลงไปนะครับ พลังงานที่มีความสูงมันจะตกลงมาข้างล่าง แสดงว่าพลังงานที่เกิด การกระแทกลงมาครับ มันจะกลายเป็นก้อนของพลังงานจลน์ก่อน หรือเกิดเป็น EK นะครับ ไปชนกับตัวที่เป็นลักษณะของเสาเป็นตอกหมุดลงไปอีก ดังนั้นมันก็จะไปกดลงไปนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเกี่ยวข้องกับกระบวนการของการเกิดงานนั่นเอง นะครับ หรือ ถ้าดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ ในหัวข้อของพลังงานก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ แอปนี้ชื่อว่าแอป PhET Simulation นะครับ เราสามารถเข้าไปเปิดดูได้ รูปแบบในการเรียนครับ เราจะมีการกำหนดค่าต่างๆ เช่น ถ้าเราปล่อยวัตถุจากที่สูงนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าก้อนของพลังงานที่เกิดขึ้น1ตัวจำไว้ว่าสูงศักย์ นั่นหมายความว่าพลังงานที่เกิดขึ้นตอนนี้มีความสูงต้องมีพลังงานศักย์เกิดขึ้น สังเกตในแกนที่เป็นแกน x ก็ได้ครับ มีพลังงานใน2ตัวก็คือมีพลังงานศักย์กับพลังงานจลน์และมีพลังงานรวมไม่เกิดเป็นความร้อนนะครับ เพราะว่าไม่คิดค่าของแรงเสียดทาน ถ้าเราปล่อยวัตถุครับ วัตถุจะมีการเคลื่อนที่ตกลงมาข้างล่าง กราฟที่เกิดขึ้นจะมี2ตัวนะครับ ก็คือกราฟตัวที่เป็นพลังงานจลน์กับพลังงานศักย์มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ขึ้นลงสลับกันไป ก็แสดงว่าพลังงานที่เกิดขึ้นจะเป็นการเปลี่ยนระหว่างพลังงานศักย์กับพลังงานจลน์ไปเรื่อยๆ แบบนี้เขาเรียกว่ากฎของการอนุรักษ์พลังงานนะครับ และพลังงานที่เกิดขึ้นครับจะมีค่าเท่ากับค่าของพลังงานรวมเสมอ อันนี้คือนิยามที่เกี่ยวข้องกับกฎของการอนุรักษ์ แต่ในความเป็นจริงแล้วครับ การที่เราเคลื่อนที่ของวัตถุแบบนี้ เราไม่ได้ เคลื่อนที่ไปและสูงเท่าเดิมนะครับ ความสูงที่เกิดขึ้นจะมีกระบวนการในการลดทอนไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายครับมันกลายเป็นศูนย์ อันนี้คือความเป็นจริง การคำนวณในทางฟิสิกส์จะมีอยู่2เงื่อนไขนะครับ ก็คือใช้อนุรักษ์กับใช้ไม่อนุรักษ์ ซึ่ง ปกติแล้วเราก็ต้องมาดูในนิยามก่อนว่าในโจทย์ข้อนั้น เป็นการคำนวณแบบไหนนะครับ เป็นอนุรักษ์หรือไม่อนุรักษ์ ลักษณะของการคำนวณแบบกฎไม่อนุรักษ์ก็อย่างเช่นแบบนี้นะครับ จะต้องมีแรงหนึ่งตัวมาเกี่ยวข้องครับ เราจะเรียกหลักการตรงนี้ว่ามีแรงเสียดทานนั่นเอง ตัวนี้นะครับ อันนี้คือในความเป็นจริงครับ ถ้าเราปล่อยวัตถุจากที่สูง วัตถุจะมีการเคลื่อนที่ตกลงมามีความเร็วเพิ่มขึ้น และเมื่อเวลาผ่านไปครับ เราจะเคลื่อนที่ช้าลงเรื่อยๆ จนกลายเป็นศูนย์ เพราะว่ามีความร้อนเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ เช่น ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ปล่อยวัตถุจากที่สูงนะครับ เรียกว่าสูงศักย์ ตกมาอยู่ข้างล่างเป็นพลังงานจลน์นะครับเนี่ยพลังงานจลน์จะอยู่ที่จุดล่างสุดคือจุดนี้ครับ ถ้าเราดึงขึ้นไปนะครับ ตอนนี้มีความสูง ปล่อยลงมาครับ ตกมาข้างล่าง กลายเป็นพลังงานจลน์ และลอยขึ้นสูง ความสูงจะไม่ใช่จุดเดิมนะครับ ซึ่งจะมีการลดลงมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าจะต้องมีหลักการเรื่องของความร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองนะครับ จากหัวข้อที่ดูนะครับ เราจะเห็นได้ว่าในส่วนของพลังงานเนี่ย มันก็จะมีกระบวนการในการคิดอยู่นะครับ ซึ่งอยู่ที่ว่าเราจะเป็นกฎแบบไหน จะเป็นอนุรักษ์หรือไม่อนุรักษ์นั่นเอง ถ้าในเงื่อนไขของการเป็นกฎอนุรักษ์พลังงาน หมายความว่าผลรวมของพลังงานณจุดที่1นะครับ จะต้องมีค่าเท่ากับผลรวมพลังงานณจุดที่2เสมอ อันนี้คือกฎอนุรักษ์ ส่วนถ้าเป็นกรณีที่เป็นการเปลี่ยนทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับกฎอนุรักษ์พลังงาน ก็อย่างเช่น การเปลี่ยนจากพลังงานแสงเป็นพลังงานไฟฟ้าแบบนี้นะครับ เป็นอนุรักษ์พลังงาน หรือเกิดจากรูปแบบพลังงานอย่างอื่นก็ได้นะครับ เช่น พลังงานไฟฟ้าสามารถเกิดเป็นพลังงานกลได้ ลักษณะของไฟฟ้าถ้าเกิดเป็นพลังงานกลก็อย่างเช่น พวกมอเตอร์นะครับ หรือเป็นหลักการของพัดลมก็ได้ครับ พวกนี้เป็นหลักการของการเปลี่ยนเป็นพลังงานกล ไฟฟ้าเกิดเป็นแสงก็คือหลอดไฟนะครับ หรือไฟฟ้าสามารถทำให้เกิดเป็นพลังงานเสียงได้ก็อย่างเช่น การสร้างเสียงที่เกิดจากลำโพงนั่นเอง แต่ปกติแล้วเนี่ยการสร้างพลังงานไฟฟ้าที่เกิดขึ้นเกิดเป็นพลังงานเสียงเนี่ยจะต้องใช้กระบวนการที่เกี่ยวข้องกับแม่เหล็กก่อน แล้วก็ทำให้เกิดการสั่นถึงจะเกิดเป็นพลังงานเสียงได้นะครับ ทีนี้รูปแบบของพลังงานที่เป็นความจริงส่วนใหญ่นะครับ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เราจะใช้หลักการในหนึ่งตัว ซึ่งส่วนมากมันจะได้เป็นกฎไม่อนุรักษ์ แต่พลังงานที่เกิดขึ้นมันก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ แค่มันเปลี่ยนไปเป็นรูปอย่างอื่นด้วยนั่นเอง จะมีสมการว่าตัวพลังงานณจุดที่1นะครับ จะต้องบวกกับตัว W นะครับ หรือเกิดจากงานภายนอกมาเกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็จะมีค่าเท่ากับผลรวมของพลังงานณจุดที่2 อันนี้คือสมการอีกหนึ่งตัว ซึ่งหลักการที่ใช้เดี๋ยวค่อยมาดูโจทย์อีกทีหนึ่งนะครับ ทบทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ ในส่วนของพลังงานมีอยู่ 3 ตัวนะครับ ตัวแรกพลังงานที่มีความสูง เราจำว่าสูงศักย์พลังงานของมันคือ mgh ถ้าพลังงานที่มีความเร็วนะครับ เรียกว่าต่ำจลน์ ต่ำจลน์ใช้สมการเศษ1ส่วน2 mv กำลัง2พลังงานที่มีการยืดนะครับหรือหดหรือการย่นนะครับ เรียกว่าย่นสปริง พลังงานศักย์ของสปริงนะครับ ใช้ EPH ก็ได้หรือ E potential ของสปริงนั่นเองนะครับ ใช้1ส่วน2 kx กำลัง2อันนี้คือในส่วนของพลังงานนะครับ ทีนี้ขอดูในส่วนของพลังงานศักย์ของสปริงแป๊บหนึ่ง ในหลักการของสปริงเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับกระบวนการนะครับ ซึ่งกระบวนการที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นการยืดนะครับของสปริง จะเป็นการยืดก็ได้หรือเป็นการหดก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นในตัวอย่างนี้ สมมติว่าเราออกแรงดึงครับ เราออกแรงดึง มันจะมีระยะตัวเลขที่เกิดขึ้นเรียกว่าระยะยืดครับ ซึ่งตัวเลขที่เกิดขึ้นมันก็จะขึ้นกับค่า k ของสปริงนั่นเอง ถ้าค่า k มีค่าเยอะสปริงเวลาออกแรงดึง k กับ F ก็ต้องมากตามไปด้วยนะครับ หรือเกิดการออกแรงอัดครับ ความยาวของสปริงก็ต้องมีค่าสั้นลงนะครับ อันนี้คือหลักการของแรงดึงของสปริง หลักการของสปริงครับสามารถทำให้เกิดเกี่ยวข้องกับพลังงานได้เหมือนกัน ซึ่งพลังงานที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะเรียกว่าพลังงานศักย์นะครับ ศักย์ที่เกิดขึ้นตัวนี้เรียกว่าศักย์ยืดหยุ่น เช่น เราดึงครับ ดึงขึ้นไป พลังงานที่เกิดขึ้นมันก็จะมีค่ามากตามไปด้วยนะครับ หรือในทางกลับกันเราอัดสปริงครับ ก็จะเกิดเป็นพลังงานศักย์เหมือนกัน ซึ่งเกิดเป็นศักย์ยืดหยุ่นเหมือนกัน ก็แล้วแต่กรณีนั่นเองนะครับ ถ้าเอานิยามของตัวนี้มาเขียนเป็นศักย์ของสปริงเพิ่มเติมนะครับ ตัวที่เกี่ยวข้องกับพลังงานศักย์สปริงเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับแรงดึงด้วย เช่นแบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวสปริง ถ้าเราออกแรงดึงสปริงด้วยแรง F แล้วปรากฏว่าสปริงเนี่ยมันมีการยืดออก ซึ่งมีระยะยืดนะครับ เกิดเป็นตัว x สมการของสปริงนะครับ F จะมีสมการว่า K คูณ x ในเงื่อนไขในทางฟิสิกส์นะครับ เราจะติดเครื่องหมายลบไปด้วย เครื่องหมายลบหมายความว่าเป็นหลักการของการคิดของทางเวกเตอร์นะครับ เพราะว่าเวลาเราออกแรงดึง เราออกแรงไปด้านนี้นะครับ คือแรง F การกระจัดก็คือแรง x ไปทางด้านนี้ แรงดึงสปริงครับจะเกิดแรงตีกลับมาทางด้านนี้ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตัว F กับตัว x เนี่ยมันมีทิศทางสวนทางกัน ดังนั้นเครื่องหมายจะมีค่าเป็นลบ แต่ในการคำนวณก็คือก็ใช้แค่สมการเดียวนะครับ F เท่ากับ kx นั่นเองนะครับ ในการคำนวณทั่วไปเราก็ใช้แค่สูตรเดียวนะครับทีนี้มาดูโจทย์บ้างนะครับ จากข้อที่เกี่ยวข้องก็คือข้อที่ 12 นะครับ 11 12 ข้อนี้นะครับ อันนี้เกี่ยวข้องกับพลังงานจลน์นะครับ โจทย์บอกตัว m มาครับ วัตถุมีมวลหนักก็คือให้ m มา ให้ความเร็ว v ครับ ซึ่งโจทย์ในข้อนี้ให้ v ที่เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงมา ในการคำนวณหาค่าของพลังงานจลน์ก็คือค่าของ ek ek ใช้สูตรก็คือเศษ1ส่วน2 mv กำลัง2แต่ตัวที่จะต้องมาเปลี่ยนคือตัวนี้ครับ 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราจะต้องเปลี่ยนให้เป็น m per s หรือเมตรต่อวินาที หลักการในการเปลี่ยนหน่วยในเรื่องนี้ถ้าไปดูในหัวข้อจะมีตัวเลข 2 ตัวนะครับ เมื่อเทียบมาแล้ว จะมี 18ส่วน5กับ5ส่วน18 เราจะมีเทคนิคในการจำแบบนี้นะครับ ถ้าเปลี่ยนจาก m per s ไปเปลี่ยนเป็นกิโลเมตร เทียบกับชั่วโมง เราดูที่ m กับกิโลครับ m มันน้อยกิโลมันมาก ตัวคูณที่เกิดขึ้นเนี่ยจะต้องคูณเป็นตัว 18 ส่วน 5 ครับ ค่าต้องมากขึ้น แต่ถ้าในทางกลับกันครับ เราเอาตัวกิโลเมตรกลับมาเป็นเมตรต่อวินาที กิโลมันมากกว่านะครับ เมตรมันน้อยกว่า ตัวคูณที่เกิดขึ้นจะกลายเป็น5ส่วน18นะครับ จะสลับที่กัน ดังนั้นจาก 72 นะครับ ก็ต้องคูณค่าที่มันน้อยลงครับ ก็คือเป็น 5 ส่วนด้วย 18 นั่นเอง ตัดตัดเหลือ 4 นะครับ เพราะฉะนั้น v ที่เกิดในเส้นนี้ก็จะมีค่าเป็น 20m per s เราก็จะเอา 20m per s ไปแทนค่าเพื่อหาคำตอบในข้อนี้นะครับ แทนลงไปครับปึ๊บ1ส่วน2 m คือมวลนะครับ ก็คือ 2,000 ครับ v ก็คือเป็น 20 นะครับ ยกกำลัง2ตัด 2,000 นะครับ ก็จะเหลือ 1,000 2กำลัง2ก็จะเป็น 400 นะครับ นับ 1 2 3 4 5 ดังนั้นคำตอบก็จะเป็น 4 คูณด้วย 10กำลัง 5 จูล เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือการหาค่าพลังงานจลน์ ต้องจำสูตรให้ได้ก่อนนะครับ ว่าพลังงานจลน์เกิดจากอะไร ดูข้อที่ 12 นะครับ ข้อนี้เป็นการเอาหลักการของกำลังกับพลังงานมารวมกันแล้วนะครับ โจทย์ในข้อที่ 12 เนี่ย โจทย์บอกว่าต้องการหากำลังคำว่ากำลังก็คือ power ครับ เราก็ต้องไปดูนิยามของ power มาก่อนชึบ P เกิดจากงานเทียบกับเวลา ซึ่งสมการของงานครับก็คือ F คูณ S หารด้วย T ครับ คูณด้วย V ความเร็วคงที่ อันนี้สามารถใช้ได้ตามปกติเลยนะครับ ดังนั้นกำลังในข้อนี้ก็จะมีค่าเท่ากับการยกของครับ คือแรง F มีมวล m น้ำหนักก็คือ mg ดังนั้น F ที่เกิดขึ้นเราก็ต้องเอา mg มาใช้ ซึ่งจะมีค่าเป็น 600 คูณด้วย g ครับ ก็คือ 10 F ที่เราได้ครับ ก็จะมีค่าเป็น 600 คูณด้วย 10 นั่นเอง อันนี้คือสมการ F นะครับ S คือระยะทางครับ ซึ่งโจทย์ไม่ได้ให้มา และต้องเทียบกับ t แต่สมการที่อยู่ในรูปของ s ส่วน t เนี่ย มันคือค่าของ v นะครับ พอตัวนี้เป็น v นะครับ เราก็เอามาแทนค่าครับ ตัวที่เกิดจากแรงก็คือเป็น 6,000 นะครับ คูณด้วย v ก็คือ 2 ก็ได้ 12 1 2 3 กำลังเป็นวัตต์นะครับ หน่วยที่เกี่ยวข้องก็คือตัว W นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ส่วนข้อ 13 นะครับ ดูที่กระบวนการก่อน มีปั้นจั่นต้องการยกมวล การยกมวลเนี่ยอย่าลืมนะครับ ต้องเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็นนิวตัน ถ้าเปลี่ยนให้เป็นนิวตันมันก็เอา 1500 นะครับ คูณด้วย g ครับ g เป็น 10 ถ้า g เป็น 10 ก็จะได้ 1 5 1 2 3 15,000 นิวตัน ขึ้นสูงนะครับ ความสูงก็คือ s ในเวลาครับ เวลาก็คือ t ต้องการหากำลังของปั้นจั่นว่าจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ ก็ p ครับ เท่ากับ w ส่วน t แตก w ออกมานะครับ งานเกิดจากแรงคูณกับการกระจัดหารด้วย t เมื่อแทนค่าลงมาก็จะเป็น 15000 นะครับ คูณด้วย h ก็คือ 10 เมตร หารด้วยเวลาครับ ก็คือ 20 เราก็ตัดตัวเลขครับ ตัดนะครับ ก็เอา 15 กับ 2 นะครับ เหลือ 7.5 มี 0 3 ตัวนะครับ ก็คูณด้วย 10 กำลัง 3 เข้าไป กำลังเป็นวัตต์ครับ ตอบแล้วนะครับ 7.5 กิโลวัตต์ หรือ 7.5 คูณ 10 กำลัง 3 ก็ได้นะครับ ตอบในรูปไหนก็ได้ดูข้อที่ 14 นะครับ บอกกำลังมาครับ อันนี้คือกำลังหมายถึง power ครับ ก็เขียนตัว P ไว้ จากนั้นจำไว้ว่ากำลังมันเป็นวัตต์ แต่ในข้อนี้มันเป็นกิโลวัตต์มา เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนก่อนนะครับ กิโลวัตต์ กิโลคือ 10กำลัง 3 นะครับ ได้ P มา อัตราเร็วครับ อัตราเร็วคือ V ในหน่วยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นักเรียนก็ต้องเป็น 36 คูณด้วย 5 ส่วน 18 นะครับ กิโลเปลี่ยนเป็นเมตร ค่าต้องน้อยลงนะ มันมีตัวเลขแค่ 2 ตัวนะครับ 18 ส่วน 5 กับ 5 ส่วน 18 ถ้ามันจะน้อยลงได้ตัวเลขตัวหารต้องมีค่ามาก เราก็ตัดตัวนี้ครับ ตัด 18 กับ 36 เหลือ 2 นะครับ v มีค่าเป็น 10 โจทย์ต้องการหาแรงฉุด P W ส่วน T นะครับ มีค่าเท่ากับ Fs ส่วนด้วย T จับคู่นี้เหมือนเดิม ก็จะเกิดเป็น F คูณกับ V ต้องการหาแรงฉุดต้องการหาตัวนี้ครับ ดังนั้นสมการในข้อนี้ต้องเขียนว่า P จะมีค่าเท่ากับ F คูณด้วย V นั่นเอง ซึ่ง P ก็คือ 5 ครับ คูณด้วย 10 กำลัง 3 F ต้องการหาครับ V ก็คือ 10 ดึงลงไปครับ ก็เป็นตัวหาร 10 กำลัง 1 กับ 10 กำลัง 3 ตัดกันเหลือ 10 กำลัง 2 นะครับ ก็ได้ F ออกมาจะมีค่าเท่ากับ 500 แรงใช้นิวตันนะครับ เสร็จแล้ว ส่วนข้อที่ 15 ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ข้อนี้ก็เหมือนเดิมครับ มี m มาให้ อันนี้คือ v ต้องการหาพลังงานจลน์ครับ สูตรของพลังงานจลน์เกี่ยวข้องกับความเร็ว สมการก็คือ ek ครับ1ส่วน2 m v กำลัง2แทนลงไปนะครับ m คือ 0.5 ครับ v ที่เกิดขึ้นก็คือ 20 ยกกำลัง2เข้าไปนะครับ ดังนั้นได้1ส่วน2คูณ 0.5 แล้วก็ไปคูณด้วย 20กำลัง2มีค่าเท่ากับ 400 เราก็ทำการตัดตัวเลขเลยก็ได้นะครับ ตัดเป็น1ส่วน2ชึบเนี่ยตัด 4เหลือ2นะครับ กลายเป็น 200 200 ตัด0หน้า ตัด0หลัง เหลือ 5 ก็จะเป็น 5 กับ 20 นะครับคำตอบก็จะมีค่าเป็น 100 จูลนะครับ